การฟื้นฟูศิลปวิทยาการ จัดทำโดย หนึ่ง นายพุทธลักษณ์ มงคลศรีสัน สอง นางสาวกามณี หมวดผา สาม นางสาวนลินทิพย์ ปิ่นกู นำเสนอครูมนเทียน คุณาวงศ์ค่ะ
การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเกิดในช่วงเวลาระหว่างคริสต์ศตวรรษที่ สิบสี่ ถึง สิบหก คือ ปลายสมัยกลางถึงต้นสมัยใหม่ ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อของประวัติศาสตร์สองยุค การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเริ่มขึ้นที่นครรัฐต่างๆ บนคาบสมุทรอิตาลี ซึ่งมีความมั่งคั่งและร่ำรวยจากการค้าขาย ต่อมาจึงแพร่หลายไปสู่บริเวณอื่นๆ ในยุโรปการนำเอาศิลปวิทยาการของกรีกและโรมันมาศึกษาใหม่ ทำให้ศิลปวิทยาการกรีกโรมันเจริญรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่ง เป็นสมัยที่ชาวยุโรปเกิดความกระตือรือร้นสนใจอารยธรรมกรีกโรมัน จึงถือว่าเป็นยุคเจริญรุ่งเรืองที่ชาวยุโรปมีสิทธิและเสรีภาพ สาเหตุที่ฟื้นฟูศิลปวิทยาการ หนึ่ง การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเกิดการค้าตั้งแต่ดินแดนมากขึ้นทำให้มีความมั่งคั่งอย่างยิ่ง สอง ความเสื่อมศาสนาคริสต์ สาม การล่มสลายของจักรวรรดิไบแซนไทน์ทำให้ยุโรปที่อพยพไปอยู่ไบแซนไทน์เดินทางกลับยุโรปและนำวิทยาการกรีกโรมันมาด้วย แท่นพิมพ์แบบกดแบบใหม่ แนวคิดในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ ศิลปะในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ นับเป็นการปฏิวัติอีกอย่างหนึ่ง คือหันกลับไปนิยมความงามแบบกรีก ที่เน้นความงามตามธรรมชาติหนึ่งแนวคิดใหม่ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ การฟื้นฟูศิลปวิทยาการเกิดขึ้นในเมืองฟลอเรนซ์ในอิตาลีเป็นแห่งแรกภายใต้การนำของพ่อค้า จากนั้นก็แพร่หลายไปยังนครรัฐอื่นๆแถบอิตาลีทางเหนือ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการฟื้นฟูศิลปวิทยาการในอิตาลีเป็นแห่งแรกเกิดจากความเหมาะสมของสภาพที่ตั้งสองแนวคิดทางลัทธิมนุษยนิยม ที่กล่าวว่าแท้จริงแล้วมนุษย์สามารถพัฒนาตนเองให้ดีและมีคุณค่าขึ้นได้ ซึ่งต่างกับแนวคิดเดิมที่เชื่อว่ามนุษย์มีลักษณะติดตัวมาแต่กำเนิดไม่สามารถพัฒนาได้ซึ่งพยายามศึกษาการใช้ภาษาละตินตามแบบแผน เป็นผู้รอบรู้ชาวอิตาลีแห่งยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาชั้นสูงที่มีบทบาทเป็นทั้งจิตรกร นักวาด วิศวกร นักวิทยาศาสตร์ นักทฤษฎี ประติมากร และสถาปนิก ในขณะที่ชื่อเสียงของเขาโดยทั่วไปขึ้นกับความสำเร็จในฐานะจิตรกร เขาเป็นที่รู้จักจากสมุดบันทึกของเขา ซึ่งเขาได้วาดภาพและจดบันทึกในหัวข้อต่างๆ มากมาย รวมถึงกายวิภาคศาสตร์ ดาราศาสตร์ พฤกษศาสตร์ การทำแผนที่ ภาพวาด และซากดึกดำบรรพ์ ความอัจฉริยะเลโอนาร์โดแสดงให้เห็นถึงอุดมคติ
Deposit Photos Music.
เจโลเกิดเมื่อวันที่ หก มีนาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในเมืองกาเปนเซ เขาเติบโตที่เมืองฟลอเรนซ์ หลังจากที่ไปอยู่ที่กรุงโรมเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปี และใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นถึง ห้า ปี มิเกลันเจโลสร้างประติมากรรมรูปสลัก ดาวิด มี